สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจันทรัตน์เทมณี ชั้นป.1 เลขที่ 19 วันนี้หนูมาอ่านหนังสือวรรณคดีลำนำ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 บทที่ 1 เรื่องเจ้าเนื้ออ่อนเอย บทที่ 1 เจ้าเนื้ออ่อนเอย ฉันรักแม่ แม่รักฉัน ก่อนนอนทุกวัน แม่ร้องเพลงให้ฟัง เจ้าเนื้อละมุน เจ้าเนื้อละมุนเอ่ย เก็บดอกพิกุลบานเย็น เก็บมาร้อยกลอง ให้แม่ทองข้าเล่น เนื้อเย็นแม่คนเดียวเอ่ย เจ้าเนื้ออ่อน เจ้าเนื้ออ่อนเอ่ย อ่อนแม่จะกินนม แม่อุ้มเจ้าออกชม กินนมแล้วนอนเปลเอ่ย เพลง ของแม่จับใจ ฉันจำได้ทุกคำ ทุกคืนทุกค่ำ ฉันจดจำเพลงเอ่ย ชวนร้องเล่นเรียนอ่านเขียนคิด บอกให้รู้ว่าหนูรักใคร แล้วทำท่าหัวใจประกอบ ฉันรักปู่ ฉันรักย่า ฉันรักตา ฉันรักยาย ฉันรักพ่อ ฉันรักแม่ ฉันรักครู ฉันรักลุง ฉันรักป้า ฉันรักน้า ฉันรักอา ฉันรักพี่ ฉันรักน้อง ฉันรักเพื่อน เรามาลองส่งเสียงร้อง ลองทำท่า ลองร้องเพลง ลองร้องไห้ ลองร้องรำ ลองร้องตะโกน ลองร้องเบาๆ ลองร้องกล่อม เด็กน้อยเนื้อละมุน เจ้าเนื้ออุ่นแม่อุ้มชู เนื้ออ่อนอ้อนน่าดู แม่รักหนูเท่าดวงใจ ลองจับเนื้อของหนูแล้วบอกให้รู้ว่าเป็นอย่างไร อ่อนอุ่นละมุนหรือไม่ แล้วลองเปลี่ยนไปจับสิ่งอื่นดู หิน สำลี ใบไม้ น้ำแข็ง ดอกไม้มีหลายชนิด มาช่วยกันคิดบอกชื่อดอกไม้ ดอกพิกุลหอมชื่นใจ รู้จักดอกไม้อะไรอีกบ้าง ช่วยกันบอกมา จำปี บัว มะลิ กุหลาบ เรามาเล่นเลี้ยงน้องกัน พี่อุ้มน้อง พี่ปลอบน้อง พี่ร้องเพลงกล่อมน้อง น้องนอนหลับแล้ว ขอบคุณค่ะ